กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
อันน่ะขึ้นไปเลยครับอาจารย์ก็บอกเฮ้ยโห
สนุกมันเด็กแม่งแล้วตัวมันเล็กอะเนาะมันผอมนะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
แล้วหลังผมสะพายอะไรน้ำยาแอลกอฮอล์สเปรย์ โคตรภาระ
แล้วกูขึ้นไปบนเขาแล้วกูก็แบบว่า กูหิวน้ำ แล้วกูบอกแล้วนะว่ากูจะพกเป้ของกูเองไอ้ปัดก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยกให้เดี๋ยวผมหิ้วให้ อีชิบหายกูขึ้นไปกูแบบกูไม่น่าเลย
ก็อาจารย์ไม่รอผมอ่ะ
แล้วกูอัดคลิปด่าหมดเลยจ้า กูอัดคลิปด่าบนเขาเลยกูขาดอย่างเดียวคือขาดน้ำตอนเนี้ย
ครั้งหน้าอาจารย์ต้องพกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกระเป๋าแบบวิ่งอ่ะ
กระเป๋านะวิ่งนะ
กระเป๋าวิ่งแล้วก็มีน้ำใช่ใช่แล้ว
ที่เป็นดูดอ่ะเออ
ไม่ใช่เอาแบบ คาดเข็มขัดก็ได้
โอ้ยเอาแบบนี้ดีกว่า แบบ
เป้ดีกว่า
แบบเป้อย่างนี้ดีกว่า
เป้ เป้ไปเล็กๆนะครับอาจารย์
แล้วดูดเลย
เป้ใช่เป้สบายตัวกว่า
ใช่
รอบที่เรากระเป๋าผ้ามันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาไม่ดี
เดี๋ยวผมไม่เอาแล้วผมไม่เอากระเป๋าผ้านี้แล้ว
สะพายกระเป๋าเป้ดีสุดแล้วก็ล็อกเลยมันจะแนบตัว
ติดตัวไปเลย
ใช่
ไม่เอาแล้วผมจะพยายามไม่พกยาไม่พกยาขึ้นไปแล้ว
แล้วแว่นไอ้กันเนี่ยนะไม่ต้องเอาไปเสียเวลารำคาญแสบตาชิบหายเหงื่อเข้าตาต้องเช็ดตลอดกูเคลี้ยงทิ้งเลย กูทิ้งวันนั้นเลยกูวางไว้เลยอ่ะ
อ้าวอาจารย์เดี๋ยวไอ้เจ้าป่าเจ้าเขาไปใส่
ลิงเดี๋ยวลิงก็ไปใส่เล่น
ไม่มีคนเก็บ
เขาเอ้ยอ๋อเขามีทั้งแว่นแล้วเขามีมือถือแล้วเอาครบแล้วโซเชียลคราวนี้
ใช่ เดี๋ยวลิงขึ้นไลฟ์สด
มี
มีคนเก็บลงมาแล้วเอาวางไว้ไง กูถึงยอดแล้วหิ้วไปเป็นภาระชิบหายแต่หมวกเนี่ยขาดไม่ได้มันเกี่ยวหัว
ครับ
ดีนะใส่หมวกขึ้นไปถ้าไม่ใส่หมวกนี่เรียบร้อยเลย
ถ้าหมวกเอาเป็นหมวกแก๊ปน่าจะดีกว่าหรือเปล่าครับหรือว่าหมวกบานๆแบบนี้ดีกว่า
ได้หมดเลยอ่ะ
แต่ถ้าหมวกแก๊ปอะมันจะแบบไม่นี่หรือเปล่าครับ
แต่หมวกแก๊ปดันดีอย่างหนึ่งคือ ไอ้ตัวที่ยื่นไปข้างหน้ามันจะช่วย save เรา
ใช่
ถ้าหมวกบานๆมันจะเกี่ยว
หมวกบานอาจารย์พับขึ้นเพราะว่ามันเกะกะมันบังหูบังตา
มันอบกว่าพี่
นะครับก็หมวกแก๊ปเนาะ
ยิ่งไอตัวเสื้อที่คลุมหัวเงี้ยจะไม่คลุมเลยมันบัง มันทัศนียภาพมันมองมันกิ่งเกี่ยวหน้ากูแล้ว มันบัง
และตัวที่เป็นฟองน้ำที่ทับตาโอ้โหเหงื่อมันชุ่มหน้าเลยโอ้โห
ไม่ได้ช่วยเลยพี่แบบเหงื่อมันไหลทะลุฟองน้ำเลยนะ
ใช่
นี่แสบตายสิ่งแรกที่ควรเอาไปคือผ้าขนหนูกูลืม
แบบ
ต้องคล้องคอไปผืนหนึ่งเวลานั้นเช็ดตา
โอ้โห โคตรคุ้มเลยจ้าผมเอาเนี้ยไป
อาจารย์ลืมผ้าขนหนูลืมทุกที
ครับ
ต้องเอาไว้เช็ดเหงื่อที่หน้า
ถ้าไม่ติดว่าผมรีบปีนขึ้นไปหาอาจารย์นะไอ้แว่นนั้นผมถอดทิ้งเหมือนกัน เพราะว่าพอรีบลืมมันต้องรีบแบบเอาหน้าดันขึ้นไปก่อน
ใช่ ตอนอาจารย์เดินอาจารย์ตัวดันอย่างเดียวเลยไผ่กูไม่สนใจแล้ว
มองกระเป๋าไป
แต่ตอนขึ้นมันต้องค่อยๆแหวกไง
ครับ
มันต้องคอยจับกิ่งไม้ต้องดูว่ามันผุหรือเปล่าอย่างเงี้ยต้องเย่อดูก่อน
อาจารย์พูดว่าค่อยๆแหวกเหรอครับ
ใช่
ผมแหวกยังค่อยๆแหวกยังไงผมตามไม่ทัน
<laughs>
แต่มันมีอันตรายนะอาจารย์คนเดินข้างหลังนะครับผมเห็นมีช็อตหนึ่งที่หินก้อนประมาณขนาดเนี้ย
อ่า
มันร่วงลงมา
ไหลลงมาใช่
ใช่
แล้วมันไหลลงมาโหถ้าโดนคนที่อยู่ข้างล่างนะอาจารย์เละโหคิดสภาพไม่ออกเลย
ที่เนี่ย ที่เนี่ย หินที่ทางเดินเสี่ยงกว่าลพบุรีเยอะ เยอะเลย
ใช่มันชัน
ใช่ครับ
อันนั้นผมแบบ ผมเห็นแล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่ที่ลพบุรีมันแน่น
ใช่ครับ
หินมันแน่นกว่านี้เพราะมันส่วนใหญ่มันจะลูกใหญ่
หินแตกหินอะไรตรงนี้เยอะอาจารย์เมื่อกี้เต็มเลยครับ
มันเป็นหินไม่แน่นหินไม่ฝังอ่ะ
มันเป็นโดนซ้อมันโดน
อืม
เออ
โดนน้ำ
น้ำ มันต่อย แสดงว่าน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ดีอย่างคือแล้วว่าที่จับเป็นต้นไผ่เยอะดีหน่อย อย่างพอได้จับ แต่มีบ้านไปจับไอ้ต้นงิ้วอ่ะโอ้โห
โอ้โห นี่ไง
อาจารย์
มืดเลย
ลูดเข้าต้นงิ้วอะ
เอาเหรอโดนเลยเหรอ
<laughs> โดนดิ
ต้องระวัง
ต้องระวังนะ
ต้องใส่ถุงมือครับอาจารย์รอบหน้า
แต่อาจารย์ไม่จับโดนเลยเพราะอาจารย์ ไม่โง่
เจ็บคำนี้
ไอออน
โอ้ย
ครับ
ใช้มือ
สวัสดีครับไม่เจ็บ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มึงไม่เอาตามองแล้วมันมีหนามแหลมขนาดนั้น แต่ไอเนี่ยกันไม่ได้เลยไม่รู้เลยมันจะมีต้นหนึ่งอ่ะที่มันเป็นแบบเลื้อยๆหน่อยแล้วมันเป็นหนามทั้งต้นเลยแล้วมันยื้อเรา
ใช่ครับอาจารย์ที่เป็น
ใช่อาจารย์
อ่ะ อันนั้นน่ะโคตรเจ็บเลย
พี่ผมโดนแต่ว่าไม่
โดนมาเยอะ
นี่เกี่ยวหูอาจารย์นี่กูร้องโอ๊ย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 
ดีนะไม่ลึกมาก
เหมือนมีใครดึงหูกูอะเจ็บชิบหายก็ต้องนั่งลงแป๊บนึงแล้วเอามือแกะ
แม่ เป็นสิทธิ์ แซวอาจารย์ก็ไม่ได้ด้วย
มันเป็นกิ่งนะครับอาจารย์กิ่งอ่อนๆเล็กๆกิ่ง
ใช่มันเป็นกิ่ง
จริงครับมัน
อ่อนๆเล็กๆครับอาจารย์
ใบเขียวๆเหมือน
ไม่อันเนี้ยเพิ่งเจอครั้งแรกมันจะเป็นประสบการณ์ว่าครั้งหน้ากูจะไม่เจออีก
คือมันเป็นหนามที่มันจากที่ต้นอาจารย์มันย้อนอ่ะ
ใช่
มันย้อน
แล้วประเด็นคือถ้าไม่ใส่เสื้อยาวนะโดน
จริงนะแต่ ปลายแม่งแหลมวุฒอาจารย์ต้องขอบคุณเสื้อบริครบจริงๆโคตรดีโหกันดี
กันได้เยอะใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์มันช่วยได้
เลย ช่วยดีเลย
มันหนาอยู่
ถ้าไม่ได้เสื้อบอดี้คมนะ
ใช่
สองชั้นนะของผมอะ
แล้วก็ส่งบริครบครับส่งมาอีกสัก3ตัวแล้วผม
นี่วัดบนเขาที่เราเห็นนะ
โอ้โห นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไร
นี่วัดหรือรีสอร์ทวะเนี่ย
โอ้ส่วนสร้างไม่เสร็จนะครับอาจารย์
ใหญ่ขนาดนี้
เออ
สร้างไม่เสร็จ ใหญ่
โหอะไรวะเนี่ยเหมือนรีสอร์ท
แต่เป็นแบบ
เหมือนบริษัทเลยอะ
วัดจีนอาจารย์ มีศาลาจีนอะไรด้วย
วัดไทยยังยากเลยวัดจีนได้ด้วยเหรอ
นี่ไง ในซุ้มจีนอะไรนั่น หรือรวมๆหลายๆอัน
ขึ้นไปอยู่ได้ยังไงสร้างอะไรได้มากขนาดนั้น บรรยาย5 โมงจ้ะ อีก20 นาทีถึง
จะถึงตอน34ครับ35ครับ 4:35ครับ
ใส่รองเท้าดี ดีเลย
รองเท้าดีโอ้โหวันนี้ได้รองเท้าดีนะอาจารย์มาเดียว
เกาะดีมากไม่ลื่น
ครับ
มันมีหนามแหลมๆไง
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะเลย
ช่วย กล้าพูดครับ กล้าพูด
<laughs> ไม่ได้ขึ้นแต่บอกช่วยได้เยอะ
ใครพูดเหรอฮะ
ไอ้ป๊อป
ช่วยได้เยอะ
ผมไม่ค่อยอยากเสวนากับเขาอะฮะ
แม่งไม่ได้เห็นแม้แต่ตีนเขาเลยไอ้ป๊อปอ่ะ
เข้าไม่ได้
มันบอกว่ามันลอดลวดหนามไม่ได้
กระโหลกแม่แก้วครับทำเรื่องคืนรองเท้าที่ไหนครับคุณแม่แก้ว
แต่ถ้าไม่ได้รองเท้า Skechers
โอ้ยดีจริงๆเนาะ
Skechers
ชื่อว่าแบบไม่คิดว่าจะทนขนาดนี้
มันเกาะมือดีเลยว่าจากแล้วเดินหินเนี่ยครับ
อื บอกแล้วมันเบา
ใช่ใช่
ป่ะ
ไม่ลื่น
มันหนามันคุมนะ มันคุมทั้งเท้านะแต่ว่าน้ำหนักมันเบาเห็นป่ะ Skechers
ยึดเกาะแบบรู้เลยว่าดีแบบ โหดีเลยอ่ะใช้ได้
ดีแล้วล่ะที่หมีมันไม่ได้ขึ้นไปสูงเพราะว่า เดี๋ยวขับรถไม่ไหว
ใช่ครับ
แต่ผมอยากขึ้นนะอาจารย์
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
เอาไว้คราวหน้าครับ
โอ้ยนี่อาจารย์ต้องหาอย่างเงี้ยเนี่ย
พูด
เอาไว้คราวหน้า
อันนี้ขึ้นไม่ได้อันนี้ชัน อันนี้ไม่มีที่ขึ้น
โอ้ยแค่ตีนเขาแกก็เดินหอบลงมาแล้วเนี้ย
คือถ้ามันไม่ชันถึงขนาดที่เห็นปัดขึ้นผมกลัวเข่าผมไอ้นี่ถ้าผมฝืนนะผมกลัวเข่าผมมัน
แต่ดีแล้ว
ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะเจ็บตอนลง
ได้
เพราะอาจารย์ตอนลงมาก็เจ็บเหมือนกัน
แต่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะขึ้นไปนะอันเนี้ยรู้สึกเลยว่าโคตรหินเลยอันเนี้ย ตอนเราหดอยู่
ใช่อาจารย์ปีนอาจารย์ยังกลัวแบบจะหงายท้องลงมา
ครับ
มันชันมากอ่ะ ที่เหยียบแทบจะยังไม่มีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ มันมีขอบที่เป็นขอบหน้าผาขอบนั้นเห็นปะโอ้โหโคตรน่ากลัว เออวิวสะพานนี่สวย
เขางูเหรอ
อาจจะใช่มั้ง สถานที่ท่องเที่ยว
อาจารย์เขาคน ที่อยู่ตรงนี้
เขาปูนอย่างนี้นะสมัยไอ้ถ้าอยู่สระบุรีมันระเบิดหมดเลยนะ
มันเป็นสัมปทานนะครับอาจารย์
ใช่ไม่เหลือเลยบอกเลย ยังไม่รู้อีลูกนี้อีกหน่อยอนาคตข้างหน้าจะโดนหรือเปล่า มันจะไม่เหลือไว้เป็น ธรรมชาติเลยเหรอ แต่ไม่เจอลิงบนเขาเลย แต่มันไม่มีอะไรให้กินเลยเนาะ
จริงครับ
มันจะกินมันจะอยู่ยังไงไม่มีอะไรให้กิน ผลไม้สักลูกก็ไม่มี บรรยาย5 โมงจ้า
รอบแรกมานะ มือแหกอะไรในแผลยังอยู่เลย
อืม
มือแหกเหมือนรอบนี้ไม่มีแผลเลยมีแผลหนึ่งตรงแบบ ไปมันลื่นแล้วก็ไป
ผมโดนแค่นี้ ใส่
มันลื่นแล้วเอามือไปรีบไปจับหินอ่ะโห
อ๋อ
หินโคตรคมอ่ะ คมมากอะ
จังหวัดลาดลีจ้า เย็บกี่เข็มพี่ปา แม่มนเย็บกี่เข็ม ชอบไหมไปดูที่วันนี้ เอาตรงๆชอบ และค่อนข้างชอบมาก
ผมมันไม่รู้จะหัวเราะเอ้ยไม่รู้จะตลกหรือสงสารพี่มนต์เขาดี เขาบอกให้เดินมาทางนี้นะแต่บอกให้มาทางนี้มาทางนี้มาเชื่อแม่เชื่อแม่เดินมา
เชื่อแม่
ติดเล่นเนี่ยติดเล่น
เชื่อแม่ เชื่อแม่เขาแล้วเขาแบบ เขาพูดแล้วเขาแบบมองไม่แทนที่จะมองทางของตัวเองอะอาจารย์แล้วไปเหยียบผ้าแล้วแบบหน้าคว่ำแล้วแบบ
ติดเล่น
ท่าท่าสวยอะอาจารย์แล้วแบบท่าสวยผมก็เลยแบบโอ้ยจะไม่รู้จะสงสารเลยหัวเราะแกดีแล้วแต่พอแบบอาจารย์ก็หัวเราะแต่พอเห็นเลือดแล้วเออ ก็เลยแบบเออ ก็ยังไม่พอก็ยังไปลื่นข้างล่างอีกโอ้ย
ไม่มือแกเจ็บแล้วไง
ใช่ครับ
อืม
ผมบอกให้รอก่อนนี่จะพาไปใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีหน้าแม่ไม่เป็นอะไร
ใช่
มากขนาด
เวลาผมบอกว่าแม่จับมือผมไว้นะแม่จับตรงนี้นะเออไม่เป็นไรแม่ผมได้
เขาดื้อเขาดื้อ
อืม ตามสบาย
กูลุ้นมากเลยเดี๋ยวกูนั่งบรรยายไปกูหลับไปแน่เลย ชอบตรงนี้เขาปลูกเขาล้อมรอบเอ้ยปลูกไผ่
แล้วสวยนะครับอาจารย์
สวย อาจารย์ชอบไผ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง
สวยมาก คืออย่างน้อยไม่ต้องทำรั้วแล้วครับ <laughs> คือซื้อที่เนี่ยไม่ต้องทำรั้วแล้วครับหนึ่งเพราะมันเป็นที่มันเป็นรั้วเป็นตัวยูเลยครับ
ไผ่ แต่ความจริงเดี๋ยวเวลาทำจริงก็ต้องกั้นรั้ว อย่างน้อยก็ต้องมีเนี่ยอะไรนะแล้วก็ชีต การสัตว์เข้า มันมีคนมาปลูกยูคาลิปตัสมันก็ต้องมีเจ้าของ มันไม่มีไปไม่ได้หรอก แล้วมันยังปลูกไม่โตเต็มที่เลยป่ะ ปลูกไม่นาน ที่7 ไร่7 ไร่กับอีกเท่าไหร่นะ
สองงาน
ฮะ
สองงานครับ
7 ไร่กับ2 งานโอ้เยอะนะ7 ไร่กับ2 งานถือว่าเยอะเลย
7 ครึ่งนะครับ7 ครึ่ง สองงานเนี่ยครึ่งเนาะ
200 ตารางวา
ใช่ครึ่งหนึ่งขออีกไร่หนึ่งอะ
ใช่
ครึ่งหนึ่ง
ใหญ่กว่าไอ GNT ที่อาจารย์ไปอีกครับใหญ่กว่ามากด้วยครับ
อืม
เยอะ
ที่นะ นี่เพชรเกษมเนี่ย นี่เหมือนเพชรเกษม
ไม่เอาที่ลพบุรีแล้วเอาจ้าที่ลพบุรีเป็นที่ของมูลนิธิ อันนั้นต้องซื้อในนามมูลนิธิ
เออ
อันนี้ของอาจารย์ไม่เกี่ยวกันคนละส่วน
โอ้ยใช่ด้วยเพชรเกษม
ต้องแยกกัน
เวลาเรากลับนี่ออกมานี่ก็วิ่งเพชรเกษมตรงไปก็ได้เลย แล้วคุยกันแบบ
น่า ท่านลุงน่าจะไม่มีติดอะไร ท่านลุงเสียตัว ก็ จริงๆอ่ะก็วางไว้หมด หน้า ได้
นี่โรงพยาบาลกรุงเทพ เมื่อกี้เขามาเย็บที่นี่
แต่ตัวคือ ที่เป็นชั้นม
อาจารย์มีบรรยายที่เซน โรบินสันราชบุรีนะทุกคน
มัน
5 โมงเย็น ใครจะว่างมาก็มาได้โรบินสันราชบุรี เจอกัน คิดถึงหมอบี มึงก็ไปเยี่ยมเขาสิ อย่าพิมพ์ซ้ำ
โอ้
เว้ยกูจะหลับว่ะ มันเจออากาศร้อนๆมาแล้วมันมาเจออากาศเย็นๆ ศาสนาเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงไหมก็จริง สาธุจ้า กลัวน้ำท่วมค่ะอาจารย์ ไหลลงจากเขาตรวจสอบว่ามีแหล่งระบายน้ำให้ออก สำหรับที่ที่มีหุบเขาล้อมค่ะลงมาได้ด้วยนะ มันมีทางระบายน้ำอยู่ ที่ระบายลงคลองหลัก เขามีทางระบายอยู่ อาจารย์ยังไม่เคยเห็นที่ดินที่ไหนนะที่ติดภูเขาแล้วน้ำท่วม เพราะโดยมากที่ดินติดภูเขาส่วนใหญ่จะเป็นแนวราบลาดเอียงลง น้ำจึงไม่เคยท่วมบริเวณรอบภูเขา อีกอย่างภูเขาเนี่ยมันจะมีเซาะล่อง ทางน้ำไหลที่จะไหลเป็นประจำ มันจะเป็นแนวธรรมชาติแล้วเขามาขุดเพิ่ม ให้มันมีทางแนวน้ำเนี่ยไหลลงสู่คลองธรรมชาติ ไอ้คลองหลัก การที่เข้าใจความเป็นไปของธรรมชาติแล้ว เราเป็นกลางกับทุกสิ่งนั้นเท่ากับเราเย็นชาไหม ก็ไม่นะ กูเริ่มจะหลับแล้ว เพลีย
เฮียครับใช่
เป็นทางเดียวที่เติมพลังได้คือนอน นอนสัก5 นาทีก็ได้อยู่ไหม เฮ้ย 10 นาที
ใน 3 นาทีได้ครับเพราะเราบรรยาย ตอน5 โมง อาจารย์นอนได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมไปจัดการจัดแจงตรงนู้นก่อน
เดี๋ยวนอนพักก่อนดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวแย่
ได้15 นาทียังได้เลยครับอาจารย์
เดี๋ยวตอนบรรยายไม่ไหว
ตอนไหนเราไฟเขียวไม่ใช่เหรอ
เขาก็อาบไปแดงมาเขียว
อ้อเหรอ
ที่ 5 6 7 8เดี๋ยวไม่ได้ดูดีนะ
เหมือนจะมี
ผมจะได้ไปบุรีรัมย์ไอ้บุรีไปอุบล
เพราะเรารับงานรับบูธเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ดูก่อน
ว่าถ้าบูธจริงๆไม่ได้งานใหญ่พอ
เป็นงานบูธ เหมือนที่ฉะเชิงเทราหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรื่องการน่าจะ ที่การต้องไปทำอะไร เพราะเขาขอบูธหนึ่งก็งาน อ๋อ6 ถึง 12เราได้เรื่องวันให้เขาโรบินสันฉะเชิงเทรา แต่ฉะเชิงเทราใกล้บ้านอาจารย์ครับ6 ถึง 12
ถึง12แต่ไม่รีบมาดูว่าไปวันไหน จะได้ ไปทางสงกรานต์ว่ามีลูกค้า ไปเรื่องก่อน
อาจจะ12 เด็ดคุณไปบรรหาร ก็จะได้ก็จะได้ 5 6 7 8 9 10อาจารย์ก็จะได้หยุด
6 7 8
9 10อาจารย์หยุด
เราอยู่โอเคผมอาจจะไป6 7 8 3 วัน
แต่ว่าที่8ที่อาจจะมาแต่ว่าอาจารย์เป็น เ
เฮ้ย เลือกตั้งนี่หว่า
ใช่
วันที่8เลือกตั้ง
เออ
ลงไป 3วัน
อ้าวก็วันอยู่แล้ว10 11หยุดใช่ป่ะงั้นผมไป9 10 11
เดี๋ยวนะอาจารย์อยู่เนี่ย5 6 7 8 9 10 5 วัน
แล้ว11ไปทำงานนะถ้าไม่มีเฮ้ยแจมใส่
ที่เป็นปัญหาเนี่ย นี่ก็12ก็เลย
ไม่ได้เหรอ
แต่เก่า ก็ไปสั่งพูด
โอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะปัญหาก็ทีมงานก็มี
วันนี้ทันน่าจะปวดที่นี้
ก็น้องโอลิฟโตเกียวมาด้วย
เป็นที่จริงด้วย ที่แต่ว่าอาจารย์ ไม่รู้ตรงไหนเนี่ย นอกทั้ง